เฮ้ย ข้าอ้อโอวะข้าอ้อโอวะ
ต้นป่านสนลายอันเนี้ยมันเป็นตระกูลเดียวกับอากเวท
ว้าวอ๋อเมื่อกี้คือหลอกตาผมจะมาตัดกี่ใบนะ
120 ใบ
120 ใบใครตัดนะพี่ผม อันนี้ผมทำเองครับผม
เหรอ
ใช่ครับ
You know it's my hair.
ตอนแรกผมนึกว่ามันจะง่ายนะโอ้ยากกว่าที่ผมคิดอีก Oh, I don't make all these bags and everything.
แปลให้หน่อยสิ
ก็ กระเป๋าใบนี้สวยมากอักปังกาอ้อมาค่ะ
เอาปักมาค่ะ